เอาละสวัสดีครับผมทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้อ้าวนี่มันบ้าอะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผม เราจะอ่า เอารถไถนะครับมาปั่นนาตรงบริเวณนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับผม อ่านะครับผมมีคนดูชอบเนาะ วันนี้เดี๋ยววันนี้จะเดี๋ยววิดีโอนี้จะเอาเป็น รถไถแบบว่า อ่า แท็กแท็กเออเป็นรถแท็กนะครับผม เดี๋ยวเอาคุณปู่นี้เลย เอาเป็นแบบแท็กแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ มา เอาเป็นแบบแท็กหน่อยแล้วกันเนาะ อ่าอันนี้คืออะไรวะเนี่ยอ๋อมีตัวถ่วงด้วยอืมมีตัวถ่วงด้วยอืม เอาเป็นแบบแท็กแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะเอาแบบแท็กเอ้ย เออวิดีโอนี้เอาแบบแท็กเนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าจะเอาเป็นแบบล้อนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูโลโก้เขาดีๆนะจำโลโก้เขาไว้มันจะเป็นโลโก้แบบอะไรวะ อ๋อโลโก้เขาจะเป็นรูปแบบว่าตัว B โอเคตัว B โอเคเดี๋ยวหาโลโก้ตัว B ก่อนละกัน อ่านี่ไง อ่าแล้วก็แท็กเข้ามา <coughs> แล้วก็จะเป็นหัวลากนะครับผม ในส่วนของหัวลากเดี๋ยวเอาหัวลากตัวนี้ไปแล้วกันนะหัวลากหัวเดียวเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของหางโลเบตอ่าหางโลเบตแล้วก็จะเอาเป็น อันนี้ก็สามารถใช้รถไถลากได้นะครับผม โลเบตเอาโลเบตไหนดีหรอ เอาโลเบตไหนดีหรอ โลเบตไหนดีโลเบตไหนดีหรออืมน่ารักจ้า น่ารักตายแหละไหนดีหรอ เออน่ารักตายเลยเนาะอ่า เอาโรเบตตัวนี้มันจะขึ้นได้หรือเปล่าวะท่านผู้ชม ได้อยู่แล้วมั้ง นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนไหน <coughs> มันต้องพ่อหนุ่มคนไหน ฟ้านะครับผม อ่า เอ๊ะสีจะได้เข้ากันหน่อย อ่าวันนี้เอาเป็นเอ้าเฮ้ยผมซื้อผ่านมาอันเดียวแต่ ซื้อรถไถมาสองอันได้ไงวะเนี่ย โอเคครับผมถอยหน่อยถอยหน่อย อ่าเดี๋ยวซูมสักหน่อยซูมสักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะซูมสักหน่อยยุบปะอัพปีดนี่ ล็อกเลยล็อกเลย เอาเฮ้ยตัวตัวตัวปั่นเราไม่ต้องเอาครับเรามีอยู่แล้วครับผม เรามีอยู่เอ่ออยู่นาอยู่อยู่อยู่ที่นาอยู่แล้วนะครับผมใช้ตัวปั่นตัวเดิมเนาะ ตัวปั่นตัวตัวเดิมที่เราเคยไถนั่นแหละ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม จะมีทั้งตัวไถแล้วก็ โอ้โห ทำไมพี่สตาร์ทเครื่องนานจังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเอาเอาเอาแข่งกันแล้วเอาเอาเอาอุ้ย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  เอาเอาใครจะติดก่อนกันเอาเอา โอเคติดแล้วโอ้โห ดูคุณผู้ชมดูดิมันมีเพาปั่นด้วยมีเพาขับด้วย เสียงอาจจะเบาๆนิดนึงเพราะเสียงเพราะว่าเสียงฝนมันกบนะครับผม ฮะเสียงฝนก็เป็นเสียงฝนดิเสียงฝนจะเป็นกบได้ไงล่ะบัตเทิล จัดไปหนึ่งฮานะครับผม วันนี้ผมจะเอารถแท็กเตอร์ไปไถนาครับทุกคน อ่าคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับผมจะเอารถ เฮ้ยมันต้องเป็นผานสีส้มดิวะเถอะเอ้ยใครมีผานอ๋อสามพันสี่ยังไงก็ ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเออ ก็ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะครับผม อ่าอุ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้ คือถ้าเราถ้าเราไถตรง ที่เป็นโคลนอ่ะท่านผู้ชม ถ้าเราไถตรงที่เป็นโคลนใช่ไหม เอาต่อมาเถอะมา โอ้โห เฮ้ยแล้วอันนี้มันมันสามารถที่จะฉีดได้จริงๆป่ะเนี่ยสายยางอันเนี้ย ไม่ได้นะครับผม <coughs> เฮ้ยไอว่ะเฮ้ย ถ้าเราไถตรงที่เป็นโคลนถ้าเราใช้ผานตัวเนี้ยมันจะจมนะครับผม อ่ะแล้วจะถอยขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละ จะถอยขึ้นยังไง <laughs> จะถอยขึ้นยังไงเนี่ยมันต้องมีหางโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ใช้หางตัวนี้ไม่ได้ว่ะ ผมก็นึกว่าจะใช้ได้ไงโอ้โห โทษทีละกันเนาะลูกพี่เนาะ ผมก็นึกว่ามันจะใช้ได้ไงแหม เดี๋ยวหาหางโรเบิร์ตใหม่ก่อน มันต้องมีสะพานปีนขึ้นนี่ท่านผู้ชมก็จะมีตัวนี้ อ่ากับตัวนี้ ตามจริงผมมีเยอะอยู่นะ อืมโอ้โหสี อ่าไหนลองปีนขึ้นดูดิ ปีนขึ้นเปล่าๆลองปีนขึ้นดูดิ ทำไมมันจะไม่ได้วะ อ่านี่ไงได้เออปีนขึ้นไปเลย อืดแรงไหมแรงไหมแรงไหม อ่าแล้วค้ำช่วยนะครับผม อ่า ค้ำช่วยมันก็ขึ้นได้นี่ไงโอ้โห จะไปยากเลย <laughs> กลัวไปได้แค่เข็ม <laughs> สักให้เด็กมันดู นี่ โอเคครับผมขึ้นเรียบร้อยครับเสียงอาจจะเบานิดนึงเนาะเสียงฝนแม่งดังชิบหายเลย เดี๋ยวซื้อผานอีกสักอัน ผานอีกสักอัน อ่า พวกเองใจปลาเซล ใจปลาเซลนะครับผม โอเคขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว <coughs> โอเคครับผมเอาเฮ้ยทำไมมันเบี้ยวอย่างนั้นน่ะ เราต้องถอยหลังขึ้นนะท่านผู้ชม อ่า ปาปึ้ง โอเคถ้าขึ้นไม่ได้เราก็วางผานช่วยนิดนึง โอเคอันนี้มันเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรมันไม่ตกหรอก ไปครับล็อกเรียบร้อยครับผมไปครับเดินทางครับโอ้โห ไปครับผม ที่เดิมครับนะ ที่เดิม <laughs> ตอนแรกผมว่าจะไปฝั่งนู้นสักหน่อยเดี๋ยวเอ่อวิดีโอหน้าแล้วกัน ว่าจะไปฝั่งนู้นสักหน่อย วิดีโอหน้าค่อยไปแล้ว นะ มีคนชอบแล้วสำหรับที่เอาคูโบต้าลงนะมีคนบอกว่าอยากดูอีกอ่ะจัดไปครับผมนะ เดี๋ยวพามาไถเรื่อยๆแล้วกันนะครับครับ นี่เอาเอาคันนี้เลยตีตะขาบไปเลย กลัวอะไรอ่ะเฮ้ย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 รถรถย่ำนาตีนตะขาบอ่ะ เดี๋ยวเราไปไถฝั่งนู้นวันนี้ โอ้ยเบรกยากจังวะเฮ้ยเฮ้ยเบรกยากจังวะ เฮ้ยมึงเลี้ยวอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้โหไม่ตีวงตีวงเลย อย่าติดนะอย่าติดนะอย่านะอย่านะ อย่านะ อย่านะอย่านะไม่เอานะอย่านะ เบรก นี่ไม่ต้องเอาหางลงนะครับผม อ่ะปลดล็อกเชือก ไม่ต้องเอาหางลงให้เสียเวลา โอ้แต่สตาร์ทเครื่องนานนะ อ่ะ อ่ะสตาร์ทรอไว้ <coughs> มันยังเดินไม่ได้เลยนะถึงปัดนี้มันยังเดินไม่ได้เลยนะ เอาเฮ้ยทำไมล้อมันหมุนอย่างเงี้ย อ๋อถ้าเรายกมันล้อมันจะหมุนเหรอ เอาละเอาละเรามาดูกันนะครับว่า เอ่อรถ ตุ๋ม รถที่ มีตีตะขาบอย่างเงี้ยมันจะไหวหรือเปล่านะครับผมอุ้ยแม่งหน้ามันดีว่ะอือหืออือหืออือหืออือ อุ้ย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  อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกับอ่าอุ้ยอุ้ยลึกจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันลึกอย่างนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยลึกจังวะ อุ้ยทำไมตรงนี้มันลึกจังวะ มันแอ่งน้ำหรืออะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห แต่ก็มีเหนื่อยเหมือนกันนะท่านผู้ชม ว้าวเอ้ยแต่ก็ไปได้แต่ก็ไปได้กลัวอะไร ปึ๊บมาเดี๋ยวเรามาปั่นนากันนะครับผม ปึ๊ดอู้หนืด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  เดี๋ยวไปเอาอีกคันลงมาหน่อยอ่า โอ้โหไอ้ไอ้นี่มึงขาชี้ฟ้าได้ไงวะเฮ้ย มันมันขาชี้ฟ้าอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย อ่าเอาเราไปดับเครื่องทำไมโอ้มือบอลชิบหายเลย ดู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 สายพานมันปั่นเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมสักหน่อยซูมให้ดูสักหน่อยบ้านี่อ่า ดูดูมันหมุนเด โอ้ยดูไอ้เขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ไอ้ข้างในอ่ะไอ้ที่มันหมุนหมุนอยู่ข้างในมันคืออะไรอ่ะทุกคน อืม เครื่องยนต์มาขับมอเตอร์ตัวเดินโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเค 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 ค่อยๆค่อยๆโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไปเอาเดินก่อนแล้ว โอ้ดูมันวิ่งดิ ปั๊บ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 ไปเลยอ่ะ <coughs> เย้ย โอเคครับโอ้ยมีหนืดมีหนืดแต่ไม่มีไม่มีอะไรเรามีผ่านหน้าครับเราไม่ต้องกลัวครับผม อ๋อ เย้ย โอเควันนี้มีแท็กครับผม มาวันนี้เป็นแท็กไปเลย <laughs> เป็นรถแท็กเตอร์ก็ได้เป็นเอ่อที่เอ่อรถรถตีดินก็ได้นะครับอ่า เอาเฮ้ยมัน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 ไม่ใช่ฝั่งนี้นี่หว่า <laughs> มันอยู่ฝั่งนี้ เอาละ ปึ๊บมันอยู่ฝั่งนี้โอเค มาเดี๋ยวเราไปลองปั่นดูนะครับ ตัวลอง วี เอส กันดูนะเว้ยเว้ยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันยกสูงอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ โอเคนะ ไปครับผมไปครับไปครับ อุ้ยมีนืดเหมือนกันนะ มีนืดนะมีนืดนะอ๋อเวลาเดินก็เดินเหมือนรถขุดใช่ปะ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า มันเดินเหมือนอะไรอ่ะ มันเดินเหมือนรถอะไรอ่ะท่านผู้ชม มันเดินไม่เหมือนรถขุดนะครับ แต่เสียงรถมันไม่ค่อยลั่นมันต้องโบนโบนโบนสักหน่อยหนึ่งนะครับผม เอาละ ข้างหลังหมุนแล้วครับผม เอาละครับมาลองดูนะครับว่ามันจะปั่นได้ดีแค่ไหนสักแค่ไหนครับผม ว้าวเฮ้ย เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ไปดิไปดิเออนั่นแหละโอ้โหโอ้โห ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้คือนาน้ำนะครับผม อือหืออือหือ เอาอันนี้มานี่เอาอีกคันหนึ่งมานี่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  มานี่ ชืบถอยถอยถอยอุ้ยหนืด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  อุ้ยเอียงเอียงเอียงท่านผู้ชมเอียง หนืดจัดเลยว่ะ อีกหนึ่งคันอยู่ตรงนี้นะครับผม เว้ย อุ้ยหลมยิบหายเลย ถ้าเป็นแบบลมๆแบบเอ่อในเกม SnowRunner นะโอ้โหมันจะดีมากเลยนะครับผม เอออยากให้เกมฟาร์มทำแบบ SnowRunner เนาะท่านผู้ชมเนาะมันจะหนืดหนืดแบบโอ้โหมันจะสมจริงมากๆเลยเนาะ อะไรอะไปดิไปดิ เฮ้บอะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึง ดึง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 เราสามารถ ใช้มุมกล้องถอยมาได้นะครับผม ได้ปะ ได้ดิ มันจะไปได้นี่ไงถ้ามันไกลเกินเราก็ถอยมาได้นะครับผม อ่ะ เอาเว้ย บึงบึงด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 ึง นี่ถอยมาได้แต่ว่าผมว่าประมาณนี้กำลังพอดี <coughs> เอา อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ยพี่ก็ปั่นไปดีพี่มึนอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย เออมันต้องแบบ เขย่าแรงนิดนึงนะครับผมมันรถมันถึงจะเคลื่อนเนาะ รู้สึกว่ามันจะใช้แรงนะครับ ขาหน้านี่ดันโคลนเลยครับผม ดันโคลนเลยครับผม เออ โอ้ อ่ะ เอ ไอ ไป เอ ไอ ขับไป ให้ เอ ไอ นะครับผมขับ อ่าเดี๋ยวเรามาขับคันนี้นะครับผม ให้เป็นไงอ่ะพี่เอ้ย เออเอาเดี๋ยวผมไปดันช่วยโอ้โหแล้วมันโดดรถหนีไปแล้ว แล้วมึงไปดับเครื่องผมทำไมเนี่ยเฮ้ย แม่งกว่าจะสตาร์ทได้แม่งไปดับทิ้งเฉยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ ทำไมมันเหนื่อยมันเดินยากอะไรอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย แม่งผมว่าแย่กว่าไอ้รถปีล้ออีกนะ แย่กว่าคูโบต้าคันที่แล้วอีกนะ ไปดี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  ไปครับมาไปครับมา ไปครับมา แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเดินเปล่าๆมันเดินได้นะครับผม ถ้าโอ้โห มันน่าจะล้อฟรีเนาะแบบฟรีเห็นปุ๊บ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 ไปเลยอ่ะ อันนี้มันไม่ฟรีเลยครับผมล้อไม่ฟรีครับ ถอยครับผมถอยถอยนี่เลยนี่เลย มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย คูโบต้าแท็กครับผมเอ้ยไม่ใช่คูโบต้าแท็ก แท็กเตอร์แท็กครับปั่นนาครับวันนี้ ปั่นดิปั่นดิ เอาให้จะเอาผ่านหน้าลงทำไมอ่ะ อ๋อปั่นดิข้างหลังก็ปั่นดิ โอ้ปั่นอย่างยากเลยท่านผู้ชม ปั่นยากจริงอ่ะ อือเดี๋ยวคือผมปล่อยปล่อยให้รถวิ่งไปเลยนะเนี่ยมันมันไปอย่างยากเลยเดี๋ยวเห็นไหม อืดอุ้ย เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ๋อถ้ามันแบบโคลนน้อยๆมันก็ไปได้นะครับผม แต่ถ้าโคลนเยอะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เออโอเค โอ้เจอหลุมแบบนี้ก็ ไปไม่ไหวเหมือนกันนะรถไม่แรงนะ คุณปู่แล้วนะเนี่ยคือปู่แล้วนะอันนี้คือคุณปู่จัดๆเลยนะ เออโอ้โดดโอ้โดดโอ้โดด โดดไปกบเลยฮึบฮึบ โดดไปกบเลยท่านผู้ชม อีเอ้ยเอ้ยเอ้ยไป โดน โดนไปกบเลยเอ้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 ย อืมไอ้บ้าอืมอืมโอ้ว้าวมันมืดนี่นะ อ่ามันมืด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  อืมอืมอืม เออไปเถอะลูกพี่เอ้ย อย่าให้ผมมาทำเล่นอะไรเลย เนาะ อ่า โอเคไปได้ละ ปึ๊บผมก็อยากให้ เอ ไอ ขับนะเอา เอ ไอ พี่ขับคันนี้ไปเลย ไปได้ไหมเนี่ย เออไปดิไปดิเฮ้ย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  เฮ้ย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  ทำไมเขาขับแรงจังอ่ะ โอ้ยกว่าจะไปได้แต่ละหน่อยนะครับผม เออเอาละ อ่ะปั่นแล้วนะครับผมปั่นแล้ว ปั่นแล้วปั่นแล้ว อ่ะข้างหลังลงแล้วนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยนะแม่งโดดรถหนีอีกแล้ว อะไรของพี่วะเนี่ยเฮ้ย เอา ผมจะปั่นเออโคนแม่งก็ด้าหนาอะไรก็ไม่รู้นะ ไปเลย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 เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหหนาชิบหายเลย มึงจะหนาไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย หนาชิบเป่งเลยเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อืม <laughs> เอ้ยไปดิ โอ้โหขนาดล้อติดตะขาบแล้วเนี่ยทุกคน แม่งยังหนืดอ่ะโคตรหนืดเลยอ่ะ ไปอย่างยากเลยอ่ะ <laughs> นี่ขนาดล้อติดตะขาบนะครับเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรเพลินเหี้ยรอไปสิบแปดนาทีแล้ว ยังยังได้นิดเดียวอยู่เลยครับผม โอ้มันยังได้นิดเดียว ยังได้นิดเดียวอยู่เลยนะเนี่ยโอ้ยหนอ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมปิดไว้เพียงเท่านี้นะ นะครับผม แม่เละตุ้มเป๊ะเลยครับผม เละจัดครับผม เละตุ้มเป๊ะเลยเละตุ้มเป๊ะเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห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  อือหืออือหืออือหือ อือหือ อือหือไปดิ โอ้เดี๋ยวผมกดเดินหน้าตลอดนะเนี่ย อ๋อเราต้องกด B อ๋อโอเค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  อ๋อเรากดข้างหลังให้มันยกขึ้นด้วย เอายกดิ อ๋อโอ้โหกว่าจะยกได้ไม่ กว่าจะยกได้นะ เอาเฮ้ยหยุดดิเฮ้ยเอาแล้วไป เอ ไอ ตั้งได้ไงอ่ะ เพราะว่าทำไมมันไม่หยุดให้ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะท่านผู้ชมคือ มันยุ่งยากจริงๆเดี๋ยวเอารถ ที่เป็นล้อดีกว่ามาขับดีกว่าเฮ้ยทำไมเวลาเหยียบมันโผล่นะ โอ้โหดูดูดูกว่าแม่งจะวิ่งได้สตาร์ทเครื่องตั้งนานแล้ว สตาร์ทเครื่องตั้งนานแล้วนั่นเนี่ย โอ้ยหนอ โอเคครับสรุปว่ามันมันมันยากจริงๆครับมันไม่ได้วิ่งแบบไหลลื่นเหมือน รถทั่วไปนะท่านผู้ชมมันมันไม่ได้วิ่งแบบปรื๊ดปรื๊ดปรื๊ดเหมือนรถที่เป็นล้อนะเหมือนเราโคโบต้ามาวันนั้นอ่ะไม่ได้วิ่งแบบนั้นเลยแม่งหนืดชิบหายปั่นยากชิบหายนะครับผม น่ะหนืดมากๆเลย โอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ